ชาติกิริวัฒนศักดิ์ได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนพวกเราอนุโมทนาบุญในผ้าป่าตระกูลทั้งหนึ่งร้อยสิบแปดตระกูลและเรียนเชิญคุณน้าบุญช่วยท่านนายกถิ่นค่ะคุณเสกสรรทุกท่านที่ลุกมาตะกี้ได้ยืนซ้ายขวาของท่านประธานนะคะเรา
เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้กิติมศักดิ์ กราบนมัสการพระครูอุดมพุทธเขต เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่เจ้าคณะตำบลนากลาง คณะ สังฆาธิการทุกรูป กราบเรียนท่าน ทินเกิดสูงเนินนายกการบริหารส่วนตำบลนากลาง ท่าน อาวุธช่วยนะครับประธานบริษัท สงวนพงษ์แท็กเตอร์ ท่านเสกสรรนะครับเครือบุญทรัพย์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาใหญ่ ท่านผู้อำนวยการรพสต นาใหญ่นะครับ ท่านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ พี่น้องชาว บ้านนาใหญ่นะครับพี่น้องชาวตำบลนากลางและตำบลนาหนองตะไก้ตลอดจนพี่น้อง พุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์นะครับของ หลวงพ่อพระครูอุดมวิเขตนะครับในทุกๆวันที่ สิบห้า เมษายนนั้น พวกเรานั้นจะได้มีโอกาสได้มาร่วมนะครับในการ ทำบุญนะครับโดยการรวบรวม ผ้าป่านะครับจากตระกูลต่างๆปีนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด กองนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดตระกูล และขณะเดียวกันนั้น ก็จะได้มีโอกาสนะครับได้ สรงน้ำนะครับองค์พระพุทธรูป สรงน้ำบูรพะบูรพาจารย์นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับซึ่งพวกเรานั้น มีความศรัทธาท่านนะครับที่ท่านนำพาพวกเราในการปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติในสิ่งต่างๆที่ถูกที่ควรตามครรลองของคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน แต่หลายๆครั้งบางครั้งก็เกิดการที่พวกเรานั้นอาจจะพลาดพลั้งนะครับในการที่จะล่วงเกินท่านไป ก็จะถือโอกาสในครั้งนี้เป็นการขอขมาลาโทษให้กับท่าน และขณะเดียวกันนั้นก็จะได้ขอพรท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเรา ในการเริ่มต้นนะครับเพราะว่า ในวันสงกรานต์นั้นนะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเราการที่ได้มาทำบุญนะครับการที่ได้มาสรงน้ำนั้นถือว่าเป็นสิริมงคลที่ดีใจก็คือว่า ในทุกๆปีนั้นจะเห็นว่าปัจจัยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยปีนี้หนึ่งร้อยสิบแปดกองนั้นนะครับก็ถือว่ามากนะครับ และขณะเดียวกันหลายๆครั้ง สิ่งที่ได้เห็นนะครับว่า นอกจากปัจจัยนี้จะมาดำเนินการการ ก่อสร้างนะครับหรือมาดำเนินการในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่อยู่ในวัดโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้นั้น มหาเจดีย์นั้นก็ไปได้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งหลวงพ่อก็ต้องการที่อยากจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นเพื่อที่จะพวกเรานั้นจะได้ฉลองสมโภชกัน เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็ได้มีการอัญเชิญนะครับพระ พระบรมสารีริกธาตุนะครับไปไว้นะครับแล้วนะครับและก็ขณะเดียวกันนี้ผมก็คิดว่าในอีกไม่นานนะครับเมื่อมีปัจจัยมาเติมก็คงจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับและก็หลายๆครั้งปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ไปนะครับนอกจากเรื่องของทางวัดนะครับก็ยังไป ตามที่รพสตไปดูแลสุขภาพนะครับไปพัฒนารพสตทำให้พี่น้องของเราสุขภาพสมบูรณ์ หรือหลายครั้งนะครับก็ไปได้ไปต่อเติมให้กับโรงเรียนโดยเฉพาะยิ่งเรียนบ้านนาใหญ่นะครับก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยที่พี่น้องเราได้รวบรวมกันนะครับก็จะเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่ของพวกเรานะครับเมื่อสักครู่ได้มีโอกาสได้คุยนะครับที่โรงเรียนเนี่ยโดยปกติแล้วหลวงพ่อนะครับนอกจากที่ไปดูแลแล้วท่านยังได้เอาลูกๆนะครับมาสอนในเรื่องของวิชาพุทธศาสนานะครับได้มีการสอบนักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมตรีกันนะครับหลายๆคนก็สำเร็จนะครับในเรื่องของทางด้านพุทธศาสนา วันนี้เนี่ย เมื่อสักครู่อยู่กันนะฮะเห็นมีครูกัญญนีนะครับครูกัญญนี มาจากอนุบาลดอกบัวอยู่ไหนเนาะเนี่ยคุณครูผมเนี่ยอยู่ไหนครับคุณครูก็กลับแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นครูนะครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกันนะครับถือว่าเป็นครูที่มีความสามารถเป็น หัวหน้าหน่วยนะครับของหมวดสาระภาษาอังกฤษสามารถทำให้นักเรียนนะครับได้รับรางวัลอย่างมากมายที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาเห็นว่าจะมาช่วยโรงเรียนใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับลูกหลานของเรานะครับทำให้ลูกหลานของเรานั้นมีความพร้อมดังด้านเรื่องของสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับเด็กของเราถ้ามีความพร้อมในการเรียนรู้เนี่ยก็จะสามารถเป็นทรัพยากรที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความรู้ทางด้านโลกก็มีแล้วทางด้านธรรมนะครับหลวงพ่อก็นำพาก็จะเกิดประโยชน์กับคนบ้านเรานะครับสมกับที่เป็น บ้านนะครับแห่งศีลห้านะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้พวกเรานั้นครับก็จะได้มาร่วมกันนะครับในวาระอันเหมาะ อันเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับผมก็ไม่มีสิ่งใดนะครับนอกจากขออนุญาตในวันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาไม่กี่วันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านขอทุกท่านนั้นได้มีแต่ความสุขความสดชื่นความสมหวังนะครับสุขกายสุขใจนะครับสุขภาพแข็งแรงนึกคิดสิ่งใดก็สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอกราบขอบคุณครับ
ตระกูลรัตนธรรมตระกูลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะอยากจะเชิญชวนสาธุกับต้นพระป่าใหญ่ต้นประธานนะคะเมื่อสักครู่ไม่ได้ เชิญพี่ๆนะคะได้ถวายปัจจัยแต่ขอยืนยันต้นผ้าป่าตระกูลรัตนธรรมเราทอดผ้าป่ามา ยี่สิบห้า ปีต้นผ้าป่าตระกูลรัตนธรรมก็มี ยี่สิบห้า ปีมาโดยตลอดสาธุบุญค่ะ
ครับลำดับ